โอเคนะครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ CCG TV Game นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาอยู่ในเซิร์ฟของพี่ Tackle นะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟ 1.8.1 นะครับ แนะนำตัวหนะครับคุณตา
ให้กูแนะนำตัวกี่พันรอบเนี่ยมึงอะ
อันนี้เซิร์ฟพี่ Tackle ครับ อันนั้นเป็น map นะครับ ผมแนะนำตัวให้เขาเองก็ได้นะครับ ต้าล็อก โอ้ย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 ตก ต้าล็อก191มาจากรายการ ที่อะไรอะ TR อะไรอะ K อะไรนะฮะ TRK นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ แล้วนี่คือเซิร์ฟของพี่ Tackle ตัวจริงเสียงจริงนะครับ มีบุญมากเลยนะครับ ได้เล่นเซิร์ฟพี่ Tackle ฮะ spawn monster ป้า มาดูเนี่ย TP teleport มาเลย จะพาคุณไปสบายเองนะครับ เดี๋ยวเราออกของเจ้าแล้ว
กูยังไม่ไปปะนะ
ซอมบี้เกิดหนีแล้ว ฮะ นี่นะครับบริเวณเซิร์ฟพี่ Tackle จุดที่ผมชอบที่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ย ชาลโบลอยอย่างแรก เอาอันนี้มานี่ เอา redstone มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำการเหยียบสาย สายเป็นอย่างเงี้ยเอาอันนี้วางแป๊ก
ใช่ รีบกิน
เฮ้ย
นี่คือเครื่องปั๊มหินนะครับ
เฮ้ยอะไรล่ะ
Nether ของพี่ Tackle ไม่สมบูรณ์อะ
ครับ
ไม่ใช่พี่ Tackle เขาทุบออกไปแล้วอะ
พี่ Tackle นี่เขาออกมาเป็น map เลยแล้ว
เอ๊ล็อกเว้ยล็อก
ฮะ ทำไมตรงนี้ไม่ทำงาน
เฮ้ยทำไมสัญญาณอี
ทำไมไม่ทำงาน
ไม่ Nether ไม่ไปวะ เอาชิมาเต็มหัวเลย ไปแล้วเดี๋ยว
ผมสามารถเอาแมปนี้มาเป็นของตัวเองได้นะครับ
เร็ว
แต่ผมก็ไม่ทำเพราะว่าพี่ Tackle อุตส่าห์สร้างเซิร์ฟดีๆอย่างนี้มาให้เล่นกันนะครับ ใครที่คิดจะทำอย่างนี้อย่าทำดีกว่านะครับ
เราทำนะปิดคาพ่อ
สงสารคนทำมั่งนะครับ
spawn monster
โอ้ผมเจอแล้วผมไปแล้วนะครับ โอ้นี่แหละครับ จุดที่ชอบที่สุดของพี่ Tackle ไม่ใช่พี่ Tackle สิของผมเอง วู้เหมือนไร่น้ำมากเลยนะครับ ชอบชอบชอบ แล้วงั้นผมขอหยุดการอัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ